สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ผมจะแต่งรอนะคะ แต่งรอ ใส่ชุด
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
สวยๆนะคะ มากินขนมของคุณพ่อแบงค์นะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อแบงค์ แล้วก็ขอบคุณชุดสวยๆนะคะสีน้ำเงินนี้เป็นชุดของคุณครูชุนะคะ
แน่แน่ สิบสิบชาละวันหน่อยชาละวันหน่อย
ชุดสีเขียวนี้เป็นชุดของ
แน่
นะคะ คุณแม่กลุ่มแม่ช้างยิ้มนะคะ ขอบพระคุณชุดสวยๆด้วยนะคะ ชุดสีน้ำเงินข้างบนหลังนี้นะคะ เป็นชุดของคุณครูชุ มาเอาขนมไปให้ลูกชายกิน
เห็นไหม
นะคะขอบพระคุณนะคะ
เดี๋ยวเขาขอบคุณก่อนขอบคุณ
ขอบพระคุณคุณพ่อแบงค์นะคะเอาขอบพระคุณครับผมก่อนเร็ว
อ่าขอบคุณก่อน นั่งลงก่อนนั่งลง
ขอบพระคุณขนมอร่อยอร่อย
นั่งลงนั่งลง ลุง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับยกสูง ยกสูงแน่สูงสูงสูง
ครับผม
ขอบคุณครับ อ่ะฮึบฮึบฮึบเออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทางนี้ทางนี้ลูกมาเอาขนมให้ลูกชายกินนะ
เออ มาลุกขึ้นมา
โอ้ยดูชุด นะคะ ชุดสีน้ำเงินข้างบนหลังนี้นะคะ เป็นชุดของคุณครูชุ ขอบพระคุณชุดสวยๆนะคะจากคุณครูชุนะคะ
มามามา
แล้วก็ขอบพระคุณคุณพ่อแบงค์ นะคะ ขนมอร่อยอร่อยนะคะ
มา
นี่
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ครับผมก่อน
ขอบคุณครับรอ
ครับผม วันนี้เรา
สูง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 
เทขนมใส่กะละมังเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เทไม่ทันค่ะวันก่อนเทไม่ทันโอ้ โอ้
ให้แม่เขา
อันนี้เอาไว้ให้แม่ทองคูณนะคะ แบ่งกันกิน โอ้โหอร่อยไหมลูก อย่างอร่อยอร่อยเลย อย่างเสียบเลยคุณพ่อ นะคะขอบพระคุณขนมอร่อยจากคุณพ่อแบงค์นะคะ แล้วก็มีนมไวตามิลด้วย เดี๋ยวจะเอานมไวตามิล ถอยกินทางนี้ลูก
ถอยถอยไปถอย โอ้แซ่บหลายเด้อวันนี้แซ่บหลาย
อย่างอร่อยเลยนะคะ เซฟไหล โอ้ยมองเห็นไม่เลย
สี่เลย
อร่อยไหมครับ
ยอดเลย
โอ้ยนะดูแม่ทองคูณสิแม่แม่จ๋า ดูแม่ทองคูณนะคะ
เมื่อวาน
กินเอากินเอาเลยแม่ทองคูณ
กินเยอะไป แม่คุณคุณแม่กินใบกว่า
มีขนมปังด้วยนะคะนี่เตรียมนมไว้พ่อนุ่นนมนม นะคะขนมอร่อยอร่อยใหญ่เลยคุณพ่อจ๋า ขอบพระคุณคุณพ่อแบงค์นะคะ โอ้โหโอ้โหแต่งหล่อกินด้วยนะคะ กินว่าท่านแล้วเอ้าขนมก็ยังไม่หมดนมผมก็จะมาอีกแล้ว มาทางนี้ลูกโอ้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 นี่ ลูกชายบ่เคยได้ซอยชุดปันใดเนาะมีแต่สิอยากสิดึง เผลอบ่ได้เลยค่ะแม่แม่ ได้กินขนมแล้วก็รอกินนมอีก อืมอร่อยไหมลูก คนละครึ่งกับแม่นะคะแม่แม่จ๋าคนละครึ่งนะคะ แม่ทองคูณก็กินอยู่ด้านหลังนี้นะคะอร่อยมากแม่ทองคูณ
โอ้สูง
ดูลูกชายกินนม อือหือ ขนมหมดแล้วเหรอลูกโอ้ยังยังยังขนมยังไม่หมดนะคะขนมยังไม่หมด ขนมยังไม่หมดจะกินนมอีก อันนี้มีขนมปังด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋ามีทั้งขนมปังมีทั้ง
เห็นไหม
เลมีทั้งขนมข้าวโพดนะคะมีหลายๆอย่างรวมกัน โอ้โหนมนมนี่ให้แต่ลูกชายก็พอเด้อพ่อหกขวดให้ลูกชายคนเดียว
โอเค
แม่ทองคูณบ่ต้องให้มื้อนี่ <laughs> แม่ทองคูณเสียสละให้ลูก แต่งโลนะคะแต่งโลทานขนมอย่างอร่อย
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณคุณพ่อก่อน
ขอบพระคุณขนมอร่อยๆจากคุณพ่อแบงค์ครับแล้วก็ขอบพระคุณชุดสวยๆจากคุณครูชูนะคะ
สู้
แล้วคุณแม่กลุ่มแม่ช้างยิ้มนะคะชุดสีเขียว ชุดนี้ท่านเพิ่งส่งมาให้เนาะนะคะชุดสีฟ้านี้คุณครูชุนะคะ
โยกก่อนโยกก่อนโยกก่อน
อือหือดีใจจึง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 เออจึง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 
เอวด้วยเอวด้วย
จึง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 
โอเค ไป
แม่ทองคูณก็กินยังไม่หมดนะคะแม่แม่จ๋ากินอยู่ด้านนู้น
อ่ะเห็นไหมเห็นมาเห็นมา มามามา
ผมอ้วนแล้วนะครับผมไม่ได้เป็นกุ้งแห้งเลยเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ดูเสียงด้วยเสียงด้วย เออ เสียงรอๆไง เอออีกคนนึงอีกคนนึง
อร่อยใหญ่เลย กินเสร็จแล้วทำยังไงโชว์ให้แม่แม่ดู <laughs> ชุดก็เริ่มเล็กแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ชุดก็เริ่มเล็กแล้ว
ลุง ลุง ยอดเลยอร่อยมากอร่อยมาก อร่อยไหมครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้วครับผม หมดแล้วก็เล่นห่วงให้แม่ๆดูด้วย
เอาห่วงมา
เจ๊เองเลย เล่นห่วงเลย
ขาขาได้เลยนะ
มานี่มานี่ลูกมานี่มา มานี่มามามานี่แม่แม่แม่มีขนมอยู่ทางนี้อีกทางนี้อีก โอ้โหโอ้โหเบิ่งเพิ่นบอกเคยได้ใส่ชุด
ดึงละดึงละ เห็นไหมห่วงนี่เห็นไหม ไม่ได้หรอกดึง
เพิ่นสิดึงชุดค่ะ
เอาเอาเอาห่วงเอาห่วงนะห่วงตรงแตงโมนะ
เดี๋ยวเอาห่วงก่อน นี่นะคะ เปลือกขนม เปลือกขนมนะคะ แม่แม่จ๋าเต็มตะกร้าเลย เปลือกขนม
เออ เออ เออ
เพลอบ่ได้ได้เพิ่นสิดึงแต่ชุดแหม่คนสั่งบ่เคยใส่ชุด <laughs> บ่ค่อยได้ค่อยบ่ค่อยได้ออกงานค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าผมไม่ค่อยได้ออกงานเท่าไหร่เนาะ ทางนี้ลูกทางนี้
จะหล่นละจะหล่นละ
ทางนี้ลูกทางนี้ เออ
หมุนไปหมุนไปหมุนดิหมุนดิ
เอาหมุนหมุนหมุน เอาหมุนหมุนหมุน
หมุนไปหมุนไปหมุนไปเออ เอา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 โอเค อ่ะสามชาติกันเลย สามชาติหมุนหมุนละ
อุ้ยเก็บอีกเก็บกินอีก
มา เอาสูงเต้นไปโยกไป โยกไปโยกไปเอวด้วย เอวด้วยสูง เอวด้วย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  เอวด้วยเอวด้วย
อ่ะนั่งลงขอบคุณคุณพ่อเร็ว ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณคุณพ่อแบงค์ขนมอร่อยอร่อยแล้วก็ขอบพระคุณชุดสวยๆจากคุณครูชูนะคะ
โยกไป โยกไป หาหา
เอากราบขอบคุณครับผมก่อน
เออ กราบกราบกราบ
เอากราบขอบคุณครับผมก่อน
กราบครับเฮ้ย
ขอบคุณครับกราบขอบพระคุณครับผม
กราบอีกฮึบ
ขอให้คุณพ่อคุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
อ่าจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย ขาขามือมือมือ
ร่ำร่ำรวยรวยนะคะการงานการเงินก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าสาธุบุญด้วยนะคะ
โอเคจุ๊บจุ๊บหน่อย
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวไป ก่อนนะคร
ครับผมัขอบคุณแล้วขอบคุณนี่ขอบคุณ
บ เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้า
มามา
ขอบพระคุณครับผมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
เพิ่มเพิ่มขอบคุณครับ เพิ่มครับครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
เออพุ่งพุ่งพุ่งบาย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 ทำไม
อ่ะบ๊ายบาย
บาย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  บาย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 หางด้วย
เอาหลุดแล้ว <laughs>
หางด้วยไอ้เหี้ย
เชือกเอ้ยเอ้ย
เออโอเคโอเคครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้ว